เรื่องของยุทธศาสตร์ความมั่นคงอีกประการหนึ่งที่ที่สำคัญก็คือเรื่องของ ปัญหาข้อพิพาทเรื่องเกาะเนี่ยนะครับข้อพิพาทเรื่องเกาะเนี่ยที่ทำให้ญี่ปุ่นหนักใจอย่างมาก ญี่ปุ่นก็ต้องพัฒนาเทคโนโลยียุทโธปกรณ์นะครับเพื่อให้ พร้อมนะครับเกิดมีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้น หรือว่าเป็นการป้องปรามจีนนะครับ สิ่งที่ญี่ปุ่นกำลังเพิ่มความร่วมมือเนี่ยก็คือความร่วมมือไตรภาคีญี่ปุ่น นะครับ ออสเตรเลีย กับเกาหลีใต้พยายามเพิ่มแต่ก็ลุ่มๆดอนๆ จะไปเซ็นสัญญากันนะครับเรื่องความร่วมมือทางทหารก็ ชะงักงันเพราะว่าประธานาธิบดีลีเมียงบักไปเยือนเกาะต็อกโดทาเคชิมะอะไรพวกนี้นะครับมันก็เลยไม่ค่อยราบรื่นแต่ประเทศที่ราบรื่นนี่คือออสเตรเลียนะครับอเมริกาญี่ปุ่นนี่ก็เป็นเป็นสามเหลี่ยมแห่งความมั่นคงตอนนี้กำลังจะไปเพิ่มเป็น diamond แห่งความมั่นคงประเทศนั้นก็คืออินเดียครับ อินเดียพยายามจะชักจูงอินเดียเข้ามาร่วมในเรื่องความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการประชุมนะครับ สุดยอดผู้นำระหว่างญี่ปุ่นจีนเกาหลีใต้นะครับ พยายามที่จะปรับความสัมพันธ์กับจีนด้วยนะครับแล้วก็ในกรอบอื่นๆ เอ ดี เอ็ม เอ็ม นะครับ เอ อาร์ เอฟ East Asia Summit ต่างๆนะครับ กระชับความสัมพันธ์กับพันธมิตรนะครับโดยเฉพาะ อเมริกานะครับที่ผ่านมาก็เพิ่งมาคุยเรื่อง Cyber Dialogue กับสหรัฐนะครับ กับจีนนะครับความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็อาเบะก็กล่าวเสมอว่าพร้อมที่จะคุยกับจีนนะครับผ่านกลไกไตรภาคีทวิภาคีต่างๆแต่ดูดูแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่น่าจะยากนะครับ เกาหลีใต้นะครับเนี่ยที่จริงเขาจะเซ็นสัญญา การแบ่งปันเสบียงทางทหารเลยนะครับ Acquisition and Cross Serving Agreement เอ ซี เอส เอ แล้วก็การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ย แต่ยังยังเซ็นกันไม่ได้เพราะว่ายังคาราคาซังเรื่องปัญหาเกาะเนี่ยนะครับทำให้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนักนะครับ กับออสเตรเลียนี่นี่ความสัมพันธ์ดีนะครับ เอ ซี เอส เอ การแบ่งปันเสบียงอะไรต่างๆก็เซ็นลงนามกันไปแล้ว กับอินเดียเนี่ยญี่ปุ่นจะพยายามพยายามดึงอินเดียไว้ตลอดเลยนะครับเขามีการเยือนสลับกันนะครับ ญี่ปุ่นไปเยือนอินเดีย ปีถัดมาอินเดียมาเยือนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะพยายามจะรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้นะครับ เป็นความสัมพันธ์ strategic partnership นะครับหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ เอาละครับคราวนี้เรามาดู strategic option สำหรับญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นเนี่ยทางเลือกของเขา จะเป็นอย่างไรดีนะครับญี่ปุ่นเนี่ยมีรัฐธรรมนูญมาตราเก้าที่ทำให้เขาไม่สามารถมีบทบาททางทหารได้อย่างตรงไปตรงมา มีทหารก็เรียกทหารไม่ได้ ต้องเรียกว่า Self Defense Force กองกำลังป้องกันตนเอง กองกำลังป้องกันตนเอง แล้วก็ต้องป้องกันแต่ในประเทศตัวเองนะครับ จนมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถส่งทหารออกไปต่างประเทศได้เป็นครั้งแรกคือมาที่กัมพูชา ปฏิบัติการ Peacekeeping Operation เป็นครั้งแรกนะครับที่กัมพูชา ตอนนั้นก็เป็นโอ้โห controversy มากมายในประเทศที่จะไม่ยอมให้ส่งทหารออกไปนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าญี่ปุ่นนั้นเนี่ยบอบช้ำมาจากลัทธิทหารนิยมในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นเหตุผลให้สหรัฐเนี่ยมา เรียกว่ามาตัดตอนไปเลยนะฮะเขียนรัฐธรรมนูญว่าไม่ต้องมีทหาร ญี่ปุ่นสละสิทธิ์ในการใช้กำลังในการแก้ไขข้อพิพาท ตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่ เป็นพันธนาการที่ผูกมัดญี่ปุ่นมาโดยตลอดนะครับ ญี่ปุ่นส่งทหารไปกัมพูชาเนี่ย โหมันมีข้อผูกมัดมากมายกว่ากฎหมายจะผ่านสภามาได้ ผมยกตัวอย่างฟังกันสนุกๆนะครับ อย่างเช่น ทหารญี่ปุ่นเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้อาวุธ ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นการป้องกันตัว หมายความว่า ถ้ามีคนจะมาทำร้ายเนี่ย ถ้าถือว่าเป็นการป้องกันตัวเนี่ยสามารถใช้อาวุธได้ นะครับ แล้วหัวหน้านะครับ ผู้บังคับกองผู้บังคับหมู่เนี่ยไม่มีสิทธิ์สั่งให้ลูกน้องยิง ไม่มีสิทธิ์สั่งให้ยิงฮะ คือลูกน้องจะยิงได้เนี่ยต้องถือว่าเป็น spontaneous response คือมันเป็นอะไรที่มันผิดธรรมชาติมากๆ แล้วคนที่อยู่ในอารักขาของญี่ปุ่นเนี่ย ถ้ามีฝ่ายตรงข้ามเข้ามาจะทำร้ายเนี่ย ก็ปกป้องเขาไม่ได้นะ เพราะปกป้องแต่ตัวเองไงฮะ กองกำลังป้องกันตนเองก็ปกป้องแต่ตนเอง อะไรที่มันผิดธรรมชาติมากๆ ตอนหลังญี่ปุ่นก็ค่อยๆแก้สิ่งเหล่านี้ไปทีละข้อทีละข้อ แต่ก็ยังมีความไม่เป็นธรรมชาติอยู่สูงมากนะครับ ในเรื่องของของทหารญี่ปุ่นนะครับ เอาละครับ คราวนี้ strategic option ของญี่ปุ่นจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ประการแรกเหมือนเดิม คงสถานะเดิม status quo นะครับ ก็คือว่ายังพึ่งสหรัฐเป็นหัวใจหลักในการป้องกันประเทศ ทหารตัวเองก็มีบ้างแต่ว่าไม่ต้องมากนักนะครับ แต่ทางเลือกเนี้ย ก็มีมีอุปสรรคเหมือนกันนะครับ เพราะว่าที่จริงอเมริกามาตั้งฐานทัพในญี่ปุ่นเนี่ย คนจ่ายคือญี่ปุ่น อเมริกาไม่ไม่ค่อยได้จ่ายครับ คนจ่ายคือญี่ปุ่นนะครับ งบประมาณด้านความมั่นคงก็ ในภาพรวมลดลงนะครับ แต่ว่าอาเบะนี่พยายามให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วญี่ปุ่นเองก็มีปัญหากับสหรัฐในเรื่องของ ฐานทัพนะครับ ว่าจะย้ายไปอยู่ไหนอะไรยังไงนะครับ ชาวบ้านเขาก็ไม่ไม่อยากได้ฐานทัพในโอกินาวาเขาก็ไม่อยากให้อยู่ อยากให้ย้าย นะครับ ก็เลยมีปัญหาระหองระแหงกับอเมริกาในเรื่องการย้ายฐานทัพอยู่อยู่บ้างเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมานะครับ แล้วจีนนะครับ ก้าวขึ้นมาคราวนี้ สหรัฐเองเนี่ยก็คงไม่ได้อยากเผชิญหน้ากับจีนเต็มที่ แล้วถ้ามีปัญหาเรื่องเกาะเนี่ย ที่แย่งชิงเกาะกับญี่ปุ่น กับจีนเนี่ยนะครับ สหรัฐจะช่วยญี่ปุ่นแค่ไหนเนี่ย ญี่ปุ่นก็เริ่มเริ่มไม่แน่ใจ ญี่ปุ่นเริ่มไม่แน่ใจฉะนั้นฉะนั้นต้องพยายามที่จะ เพิ่มอาวุธเพิ่มศักยภาพของตัวเองด้านความมั่นคงให้เต็มที่นะครับ ทั้งนี้เพราะญี่ปุ่นเกรงว่าตัวเองจะกลายเป็นประเทศมหาอำนาจขนาดกลางที่ไม่มีความสำคัญนะครับ marginalized middle power ครับถ้าจะอยู่ต่อไปแบบเมื่อกี้อย่างที่เรียนไปนะครับ ก็มีข้อจำกัดว่าอเมริกาจะช่วยญี่ปุ่นมากน้อยขนาดไหนนะครับ ต่อจีนนะครับ ไม่มั่นใจญี่ปุ่นเองก็ไม่มั่นใจในใน commitment ของอเมริกา อ่างั้นทางเลือกที่สองเป็น global civilian power นะครับคือเป็นมหาอำนาจพลเรือนโลกนะครับ คือไปเน้นอีกด้านหนึ่งเลยเป็นเน้น non traditional security ไปเรื่องของ human security นะครับความมั่นคงของมนุษย์ไปช่วยบรรเทาภัยพิบัติ ช่วยเรื่องความยากจนนะครับ ให้เงินช่วยเหลือนะครับ เรื่องของส่งเสริมสันติภาพประชาธิปไตยอะไรต่างๆ ไปในด้าน soft side soft side ของ security ไม่ใช่ hard side ของ security นะครับ แต่ว่าทางเลือกนี้ก็ก็เจอปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องงบประมาณเหมือนเดิม แล้วก็ยังเจอปัญหาจีนเนี่ยที่มันทำให้ญี่ปุ่นก็ไม่สามารถรู้สึกว่าโหถ้าจะเป็น soft side อย่างเดียวนี่ก็ humanitarian human security อย่างเดียวนี่ก็ไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่า จากภัยคุกคามจากจีนแล้วก็เกาหลีเหนือด้วยนะครับ คราวนี้ทางเลือกที่สามนะครับงั้นก็เป็น normal state เป็นประเทศทั่ว ๆ ไปเหมือนชาวบ้านเขา คือมีทหารได้นะครับส่งทหารไปต่างประเทศได้ และที่สำคัญให้ทหารญี่ปุ่นนั้นมีส่วนใน collective self defense collective self defense หมายความว่าไปร่วมกับประเทศอื่นไปพันธมิตรกับประเทศอื่นไปช่วยประเทศอื่นก็ได้ ประเทศอื่นมาช่วยประเทศตนก็ได้ เป็นลักษณะ collective self defense ตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังพยายามไปในแนวนี้นะครับ โดยเฉพาะรัฐบาลอาเบะกำลังพยายามไปในแนวที่เป็น normal country นะครับ เริ่มจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา เก้า ตอนนี้พยายามแก้อยู่ และยิ่งสภาล่างกับสภาสูงเป็นพรรค แอล ดี พี โอกาสในความเป็นไปได้ก็จะมีมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ตามประชาชนก็ยังยังแยกออกเป็นสองฝ่าย ประชาชนที่ยังยังเกลียดกลัวทหารนะครับลัทธิทหารนิยมเนี่ยก็ไม่อยากที่จะให้ให้ญี่ปุ่นเนี่ยไปเหมือนประเทศทั่วไป ยังบอกว่าเรารักสันติภาพนะเราเป็นประเทศ unique แบบของเราก็ดีแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็บอกไม่ได้ละ มีทั้งจีนทั้งเกาหลีเหนือเราต้องต้องปรับเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปด้วยความรวดเร็วนิดนึงนะครับตอนนี้นะฮะให้ความสำคัญกับการแก้ไขมาตราเก้านะครับที่ว่าห้ามมีทหารนะครับ ให้เป็นมาตราบอกว่ามีทหารได้นะครับก็อยากให้แก้เป็นแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ military exercise นะครับผมมี exercise มากๆเลยนะครับของของญี่ปุ่นเนี่ยปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยมีซ้อมรบคนเข้าร่วม สามหมื่นห้าพัน ปีปีนี้ สามหมื่นสี่พัน นะครับเรียกว่าซ้อมรบกันอยู่เรื่อยๆนะครับ มี จรวด แพ็ค แพ็คทรีนะครับ Patriot ทรี สำหรับไว้สอยขีปนาวุธจากเกาหลีเหนือก็ติดตั้งไว้แล้วนะครับถ้าเกาหลีเหนือยิงเมื่อไหร่เนี่ยญี่ปุ่นประกาศเลยว่าสอยทันทียิงอะไรไม่รู้แหละ สอยก่อนแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นจรวดหรือเป็นอะไรเนี่ยไม่รู้จะไปตกที่ไหน นะครับเมื่อตอนเดือนเมษาที่หลายท่านคงจำได้ที่เกาหลีเหนือออกมาข่มขู่อย่างมากนะครับ กองกำลังสามเหล่าทัพเข้าร่วมอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็อันนี้เป็นภาพการซ้อมรบนะครับ ที่ที่ซานดิเอโกนะครับ เอาละครับมาด้านเศรษฐกิจบ้างมาด้านเศรษฐกิจบ้าง ที่เศรษฐกิจ ญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ย ถ้าพูดง่ายๆก็ประมาณหกล้านล้านนะครับหกล้านล้านเหรียญ จีนเนี่ยก็ขึ้นไปเจ็ดแล้วนะครับเจ็ดล้านล้าน ญี่ปุ่นก็ถูกแซงไปนะครับเมื่อสามปีที่แล้วนะครับอาเซียนเราก็สองล้านล้านกว่าในเรื่องของ จี ดี พี อเมริกาก็ยัง ใหญ่สุดในฐานะประเทศเดียวเดี่ยวๆนะครับ คราวนี้มาดูคู่ค้าของญี่ปุ่นคู่ค้าของญี่ปุ่นคือใคร ปรากฏตัวนี้น่าสนใจอันดับหนึ่งคือจีน อันดับหนึ่งคือจีนอันดับสองอเมริกานะครับจีนแซงอเมริกาไปแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มี การพึ่งพาอาศัยหรือว่า interdependence กับจีนอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปแตกหักกับจีนเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับต่างฝ่ายต่างก็ต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่นะครับ อันดับสาม อี ยู นะครับไทยอยู่ไหนครับไทยอยู่อันดับ เจ็ด ไทยอยู่อันดับเจ็ดนะครับเกาหลีนี่อยู่อันดับสี่นะครับคู่ค้าของญี่ปุ่นหลายท่านอาจจะงงเอ๊ะ เกาหลีก็ดูมีผลิตภัณฑ์ตัวเองแล้วก็แข่งกับญี่ปุ่น เกาหลีซื้ออะไรจากญี่ปุ่นหรือญี่ปุ่นซื้ออะไรจากเกาหลี สรุปคือเรื่องของ เอส เอ็ม อี ครับ เอส เอ็ม อี นั้นเกาหลีนั้นไม่เข้มแข็งเท่าญี่ปุ่น นะฮะ สินค้าชิ้นส่วนในอิเล็กทรอนิกส์หรือว่ายานยนต์ของรถเกาหลีจำนวนมากเนี่ยนำเข้ามาจากญี่ปุ่น นะครับ เพราะฉะนั้นของเกาหลีเพียวๆเองเนี่ยไม่ไม่ทั้งหมดนะฮะไม่ทั้งหมดตอนนี้เราอาจจะมองภาพเกาหลีเข้มแข็งแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยก็ยัง เกาหลียังไม่กล้าทำ เอฟ ที เอ กับกับญี่ปุ่นนะเอางี้ก็แล้วกันนะครับถ้าทำปั๊บ เอส เอ็ม อี เขาจะกระทบเยอะมากนะครับ ของเราเนี่ยอันดับเจ็ดนะครับกับญี่ปุ่นนะฮะ อันนี้ก็เป็นกราฟ Trade Partner ของจีนนี่ปาเข้าไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อเมริกา ยี่สิบหก อี ยู ยี่สิบ นะครับเอาเลขกลมๆไทยประมาณแปดนะครับ ซาอุดิ ยู เอ อี นั่นก็คือพวกน้ำมันนะครับ คราวนี้เรื่องการลงทุนเป็นยังไงครับ การลงทุนนี่ ช่วงที่ญี่ปุ่นไปลงทุนที่ อี ยู เยอะนะครับสหรัฐแล้วก็จีน ไทยเนี่ยอันดับเก้ายังลงทุนในสิงคโปร์มากกว่าเราเลยนะครับ แต่ยังไม่ลงทุนใน เวียดนามมากเท่าไหร่นักนะครับยังไม่ลงทุนใน ในอาเซียนเรียกว่าลงลงทุนในไทยกับสิงคโปร์มากที่สุดนะครับ คราวนี้คำถามที่สำคัญอีกคำถามหนึ่งนะครับไทยและอาเซียนอยู่ตรงไหน ในยุทธศาสตร์ของญี่ปุ่น นะครับด้านเศรษฐกิจนั้น แน่นอนครับอาเซียนสำคัญมากในฐานะเป็นแหล่ง ลงทุนของญี่ปุ่นแล้วก็ทำการค้ากับญี่ปุ่นนะครับโดยอาเซียนนั้นเป็นฐานผลิตที่สำคัญของญี่ปุ่นเป็น production network นะครับโครงข่ายการผลิตเครือข่ายการผลิตที่สำคัญของญี่ปุ่นนะครับ เป็น supply chain ที่สำคัญเลยเพราะว่าจะผลิตรถยนต์สักคันหนึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าสักเครื่องหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ชิ้นส่วนเยอะ แล้วชิ้นส่วนจำนวนมากก็มาผลิตที่อาเซียน จำนวนมากนี่ส่งกลับไปประเทศจีนนะฮะส่งไปจีนด้วยไปประกอบที่เมืองจีนกลายเป็นการค้าสามเส้าขึ้นมานะครับญี่ปุ่นนี่จะเก่งมากเรื่องผลิตชิ้นส่วนนะครับผลิต component นี่ผลิตเก่งมากในจีนที่ส่งออกเยอะๆอะไรเนี่ยเป็น part จากญี่ปุ่นก็แยะนะครับ ในประเทศไทยเองเนี่ยอย่างอย่างโรงงานโตโยต้าในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นฐานการผลิต อันดับสามของโลกมาตั้งนานนะครับ โตโยต้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยอันดับสามอยู่ที่ไทยตอนนี้จีนเพิ่งแซงไปเราตกไปอันดับสี่อันดับหนึ่งที่ญี่ปุ่นโตโยต้าญี่ปุ่นอันดับสองโตโยต้าอเมริกาอันดับสามโตโยต้าไทยแลนด์ อันดับสี่โตโยต้าจีนแต่ตอนนี้จีนจีนเริ่มแซงเราไป นะครับ ด้านความมั่นคงนะครับอ๋อแล้วก็โทษครับด้านเศรษฐกิจอีกประการหนึ่งก็คือความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบ อาเซียนบวกสามซึ่งก็เริ่มซาซาลงไปนะครับเรื่องของ Japan อาเซียน เอฟ ที เอ นะครับ เรื่องของ อาร์ เซ พี แต่ผมเท่าที่ผมมองดูลักษณะแล้วเนี่ยญี่ปุ่นจะเน้น ที พี พี มากกว่า อาร์ เซ พี นะครับไม่ค่อยไม่ค่อยจะเน้นเท่าไหร่ ด้านความมั่นคงนะครับ แข่งขันกันสร้างเขตอิทธิพล กับจีน ในอาเซียนนะครับพยายามที่จะเพิ่มอิทธิพลของตนนะครับประเทศหนึ่งที่น่าสนใจมากเป็นกรณีศึกษาว่าจีนกับญี่ปุ่นมาแข่งขันกันเนี่ยนะฮะคือประเทศกัมพูชา เดิมทีกัมพูชาเนี่ยใกล้ชิดกับญี่ปุ่นมากเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปช่วย เรื่องสงครามกลางเมืองไปช่วยจัดการเลือกตั้งส่ง peacekeeping operation เข้าไปนะครับในช่วงนั้นให้ทุนนะครับไปช่วยเก็บกู้กับระเบิดช่วยหลายๆอย่างสารพัดแต่ปัจจุบันประเทศที่กับ กัมพูชาเขาชื่นชมมากปรากฏว่าเป็นจีน เพราะจีนนี่ช่วยเหลือหลายๆอย่างไปสร้างอะไรนะทำเนียบ ที่ทำการรัฐสภาอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ญี่ปุ่นพยายามที่จะเข้าไป ไปเรียกว่าช่วงชิงอิทธิพลกลับคืนจากจีนนะครับอย่างเช่นที่เขาไปมาเมื่อวันซืนเนี่ยไปที่กัมพูชาเนี่ยนะครับ keyword หนึ่งที่เขาใช้คือ จะไปช่วยเหลือในด้าน advanced infrastructure ใส่คำว่า advanced เข้าไป คือถ้าของจีนนี่ก็ infrastructure ทั่วๆไปญี่ปุ่นว่าของฉันแตกต่าง advanced <laughs> ทำนองนี้นะครับพยายามเข้าไป ช่วงชิงอิทธิพล แต่อิทธิพลในอาเซียนเนี่ย เราจะลืมอีกประเทศหนึ่งไม่ได้เลยนะครับ คือเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ตอนนี้เข้าไปลงทุนในเวียดนามเยอะมาก เข้าไปลงทุนในกัมพูชาก็เยอะ ในลาวก็เยอะนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เกาหลีใต้นี่ก็จะเข้าไปในประเทศที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยเข้าไป ก็พยายามจะเข้าไป แต่ไทยเนี่ยเกาหลีใต้เจาะไม่เข้า เพราะเป็นเขตอิทธิพลของญี่ปุ่นแล้วในด้านเศรษฐกิจ นะครับ ในด้านเศรษฐกิจ แต่ถ้าด้านการเมืองนี่ก็แน่นอนครับ มีจีน มีสหรัฐ แล้วก็มีญี่ปุ่นนะครับ สามประเทศนี้ที่พยายามจะสร้างอิทธิพลใน Southeast Asia นะครับ ญี่ปุ่นต้องการให้อาเซียนเป็นแนวร่วมในการกดดันจีนนะครับ เพราะว่ามีปัญหาร่วมกันคือข้อพิพาทเขตแดนทางทะเลนะครับ ก็เวียดนามอย่างเงี้ย ฟิลิปปินส์เนี่ย ญี่ปุ่นส่งเรือยามฝั่งไปให้ด้วยนะฮะ ส่งเรือยามฝั่งไปให้ มีความร่วมมือกันพวกนี้ มีการซ้อมกู้ภัยบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วประเทศที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐอย่าง ฟิลิปปินส์ ไทย รวมทั้งสิงคโปร์ด้วยเนี่ย ญี่ปุ่นก็พยายามกระชับความร่วมมือ แล้ว ส่งทหารมาร่วมซ้อมรบด้วยไงฮะ อย่างที่ประเทศไทยเนี่ย คอบบ้าโกนี่ก็ก็เพิ่มขึ้นมาแต่ยังไม่เยอะ แต่ซ้อมรบอื่นที่เรียก amphibious ที่ผมพูดถึงการยกพลขึ้นบกตรงนี้ฮะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก และตรงนี้เราต้องต้องระวัง จีนเหมือนกันว่าจีนเขาจะมองยังไงนะครับ เราก็ต้องมีความระแวดระวังนะครับ ในรักษาในการรักษาสมดุลนะครับ ซึ่งการรักษาสมดุลเนี่ยผมเห็นด้วยกับอาจารย์ประภัสเลยว่ามันก็ ทำยากทีเดียวนะครับ ตอนนี้จุดหนึ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลเรา เวลาจะ ปฏิสัมพันธ์กับชาติไหนเนี่ยมันมีการเมืองภายในเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างเช่นเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ข้าวกับจีนเนี่ย โอไปเซ็น เอ็ม โอ ยู ข้าวกับจีนเนี่ยมันทำให้ พอภาพมันออกมาแล้วก็ดูเราเอียงจีนเยอะเลยอะเพราะว่าจีนจะมาช่วยมองว่าจีนจะมาช่วยเราได้ในเรื่องนี้แต่เขาซื้อจริงไม่จริงในอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นอเมริกานะครับอาจารย์เนกครับสมมติไทยบอกอเมริกาช่วยเซ็น เอ็ม โอ ยู หน่อย ช่วยซื้อข้าว อเมริกาไม่มีทางเซ็นอเมริกาไม่มีทางเซ็นแต่จีนเซ็นนะครับ ประเด็นที่ผมต้องการนำเสนอก็คือว่าการเมืองภายในเนี่ยมันจะทำให้เรา อาจจะไปใกล้ชิดกับประเทศใดประเทศหนึ่ง มากกว่าที่ควรจะเป็นหรือเปล่า นะครับรัฐบาลก็อาจจะต้อง เดินเกมให้ดีเหมือนกันในภาพรวมผมว่าเราเดินเกมไปใกล้จีนเยอะ ในภาพรวมนะผมว่านะครับซึ่ง อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดกับไทยนะครับ เอาละครับสุดท้ายนะครับยุทธศาสตร์ญี่ปุ่นก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนต้น ผมคิดว่าตอนนี้ญี่ปุ่นอยู่ในช่วงของเรียกว่าต่อ Rich Nation Strong Army นะครับคงจะพยายามทำให้ Strong Army ขึ้นเรื่อยๆ ไอ้ความเป็น Rich Nation เนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์กับไทยเพราะว่าไทยกับญี่ปุ่นพึ่งพาอาศัยกันอย่างมาก การลงทุนในประเทศไทย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ แต่ Strong Army เนี่ย ตรงนี้แหละฮะเราก็จำเป็นที่จะต้อง ระมัดระวังเหมือนกันแม้ว่ามันจะยังไม่ได้เป็นประเด็นมากนักนะครับ